สวัสดีครับ โอเค จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราบอกไปว่า ในกรณีที่ลูกไรนะครับ ลูกไรลงบ่อน้ำเขียว โดยไม่ได้ตั้งใจแล้วยังไม่ถึงรอบใช้นะครับ ความหมายของยังไม่ถึงรอบใช้เนี่ยก็คือ โดยอายุประมาณยังที่แบบว่ายังไม่ได้ถึงเวลาใช้เลย แล้วน้ำเขียวมีจำนวนจำกัดโอ้ตายแน่เลย เพราะว่าถ้าระบบลูกไรลงสาหร่ายคลอเรลล่าแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ล่มได้เหมือนกับเกิดโรติเฟอร์เลยนะครับ มีสิทธิ์ล่มได้พอๆกันนั่นหมายความว่าต้องทำความเข้าใจก่อนเลยว่าสาหร่ายคลอเรลล่าเนี่ยมันใช้อายุ ในการเจริญเติบโตช้าช้ามากๆนะครับว่าง่ายเลยลูกไรกิน1วันนี่ก็คือ หมดแล้วนะครับ แต่การปลูกของมันเนี่ยใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะมีวิธีแก้เบื้องต้นนะครับสำหรับบุคคลที่มีน้อยนะครับ มีเขาเรียกว่ามีสาหร่ายคลอเรลล่าน้อยนิด แล้วก็ดังมาเกิดปัญหาเอางี้ ผมจะมาแนะวิธีเบื้องต้นก่อนนะครับ ให้ลองทำแบบนี้นะครับสำหรับตัวผมแล้วผมทำ2วิธีเลยเพราะ1สาหร่ายคลอเรลล่าของผมเนี่ยมีสต็อกในจำนวนที่มากพอที่จะเอาไอชุดที่เป็นลูกไรเนี่ยสูบไปทำลูกไรเลยนะครับ สูบไปทำลูกไรเลยเพื่อที่ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ไม่ต้องเสียเวลาแล้วไม่ต้องรอลุ้น แต่ในกรณีที่บุคคลที่อาจจะต้องรอลุ้นนะครับ เหมือนกับว่าถ้าในกรณีที่ไม่มีน้ำเขียวต่อเชื้อแล้วเนี่ยจะทำยังไงได้บ้าง ให้ทำแบบนี้เลยนะครับหนึ่งนะครับ บ่อที่คุณเกิดลูกไรเนี่ยบ่อที่คุณเกิดลูกไรในลักษณะนี้คุณจำเป็นที่ต้องมีกระชอนซ้อนลูกไรเบอร์ใหญ่ๆเลยนะครับไม่ใช่เลขเบอร์ใหญ่ๆคืออันใหญ่ๆนะครับอันใหญ่ๆนี่ให้เทียบเท่ากับก็คือเกือบครึ่งกะละมังเลย เสร็จแล้วนะครับ กวาดลูกไรนะครับ กวาดลูกไรออกให้มากที่สุดนะครับ สุ่มลงไปซ้อนมันเลยนะครับ เพราะให้ทำความเข้าใจก่อนเลยว่า ให้ทำความเข้าใจก่อนเลยว่ากระชอนที่เรามีอยู่นะครับ มันสามารถที่จะตักลูกไรได้ แต่ไม่สามารถที่จะตักสาหร่ายเซลล์เดียวได้นะครับ get ไหม get ไหมอันนี้ในกรณีเคสที่ว่าเรามีเขาเรียกว่าสาหร่ายคลอเรลล่าน้อยนะครับ ในอันนี้ผมตักไปหลายรอบแล้ว ตักจนแบบเอาไว้ง่ายเลยตักไปให้ได้มากที่สุดนะครับ ตักออกให้ได้มากที่สุด เหมือนกับว่าตักตัวลูกไรนะครับ ส่วนกรณีการเกิดเนี่ย ผมสันนิษฐานได้จากการ ไข่แฝงนะครับ ไข่แฝงที่มีอยู่ในเขาเรียกว่าร่องภาชนะบ้างอะไรบ้างนี่ขนาดว่าผมใช้ภาชนะพลาสติกนะครับ ยังมีไข่แฝง เพราะว่ามันเคยเกิดลูกไรแล้วนะครับ มันเคยเกิดลูกไรแล้ว แล้วผมก็เคยลองใช้วิธีนี้แล้ว แล้วมันโอเค มันสามารถที่จะกดลูกไรไว้ได้นะครับไอ้คำว่ากดลูกไรของผมเนี่ยคือ ไม่สามารถที่ไอ้ลูกไรที่ว่า ยังตัวเป็นๆอยู่เนี่ยไม่สามารถที่จะแพร่พันธุ์ได้ในกรณีที่เรากำลังจะทำต่อไปนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยโอเคนะครับเรามากวาดแบบนี้ออกไปก่อนเลยนะครับกวาดลูกไรออกไปให้ได้มากที่สุดเห็นไหมครับ นี่กวาดไปหลายรอบแล้วนะครับ ใช้กระชอน ใหญ่ๆกวาดออกไปเลย นะครับ พอกวาดไปในลักษณะนี้แล้ว นะครับ ผมเคลียร์นี้ก่อน พอกวาดไปในลักษณะนี้แล้วนะครับเรา เติมปุ๋ยไปเลยนะครับเติมปุ๋ยไปเลยเพราะทำความเข้าใจก่อนเลยว่าสภาวะลูกไรที่เป็นตัวเนี่ย ลูกไรที่เป็นตัวเนี่ยไม่สามารถที่จะทนนะครับค่าความเป็น กรดเป็นด่างมากเกินไปมันทนไม่ได้นะครับมันทนไม่ได้เพราะฉะนั้น แต่ นะครับเพื่อ drop การเจริญเติบโตหรือว่า drop การแพร่กระจายหรือว่าให้มันมีประสิทธิภาพเราก็ต้องช่วยเขาประมาณหนึ่งโดยการตักออกนะครับตักออกได้มากที่สุดเสร็จแล้ว พอออกไปได้มากที่สุดแล้ว เราก็เติมปุ๋ยเข้าไปเลยเอางี้ผมมั่นใจแล้วว่าจริงๆผมว่า มันยังไม่เคลียร์ลูกไรออกไม่ได้ 100% แต่ เรามีน้ำเขียวน้อยนะครับ เราเติมปุ๋ยไปเลย เพื่อให้ตัวที่เป็นอยู่เนี่ย ตาย นะครับเพื่อให้มันตาย นะครับแล้วสาหร่ายคลอเรลล่าที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ย ก็เจริญเติบโตได้ตามปกติ เห็นไหม เราวัดกันแบบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับอัปเดตให้น้องๆหนูๆได้เรียนรู้ไปตามๆเลยในวิธีแก้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับการทำ นะครับนี่ เห็นไหมเพราะฉะนั้นทำไว้เลยนะครับก่อนเตรียมน้ำเตรียมวัตถุดิบเตรียมปุ๋ยเตรียมอะไรไว้แล้วแล้วก่อนที่จะปล่อยปุ๋ยลงไปก่อนที่จะเทปุ๋ยลงไปเนี่ยควรที่จะเช็คให้ดีก่อนเลยนะครับว่ามีลูกไรเกิดมาในบ่อน้ำเขียวเราโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีแล้วใช้เทคนิคนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเลยว่าหลังจาก แอมโมเนียหมดอะไรหมดแล้วลูกไรจะกลับมาบูมหรือเปล่านะครับกลับมาบูมหรือเปล่าโอเคส่วนที่บุคคลที่มีน้ำเขียวมากพอแล้ว โดยในรูปแบบว่าไม่ต้องมากองลูกไรออกอะไรออกก็สามารถที่จะสูบน้ำเขียวชุดนี้ไปใช้เลยแล้วก็ล้างกระมังใหม่ดีๆเพราะการที่ไม่ใช่ไข่ตกค้างเนี่ย ไม่ใช่ไข่ตกค้างเป็นแค่ลูกไรเนี่ยถ้าเราเคลียร์บ่อเลยทำเลยเนี่ย เคลียร์เลยทำเลยเนี่ยจะมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าเกิดลูกไรน้อยกว่านะครับ เกิดลูกไรน้อยกว่าเพราะทั้งด้วยการกดของแอมโมเนียของปุ๋ยไว้แล้วอะไรแล้วเนี่ยก็คือ พวกไข่ที่มันยังตกค้างอยู่หรือว่าตัวที่ยังมีเป็นๆอยู่แล้วเกาะติดกับตามเนี่ยก็จะตายนะครับ ก็จะตายแต่ไข่ไม่ตายนะครับ ถ้าตราบใดที่สภาวะอากาศไม่ได้เขาจะไม่ฟักตัว สภาวะเขาเรียกค่าความเป็นกรดเป็นด่างของทุกอย่างไข่ลูกไรเนี่ยจะต้องฟักตัวในรูปแบบของ เขาเรียกว่าการตรวจจับของธรรมชาติของเขาอ่ะเขาสามารถที่จะตรวจจับได้ว่าน้ำที่เขาถูกพัดพาไปเนี่ยพร้อมที่เขาจะให้เขาฟักแล้วเขาถึงจะฟักนะครับ มันเป็นกระบวนการการธรรมชาติ เพราะฉะนั้นแล้วในกรณีแบบนี้เราไม่ต้องซีเรียสนะครับ เราก็แค่เคลียร์และทำใหม่ นะครับถ้าไม่เคลียร์ทำใหม่แล้วก็ เราปัจจัยเราดูที่ปัจจัยเราก่อนเลยนะครับ ว่าสาหร่ายคลอเรลล่าเรามีมากพอไหมที่จะเททิ้งและทำใหม่ กับถ้าไม่มากพอเราจำเป็นที่จะต้อง save เราก็ต้องใช้กรณีนี้ครับ ก็คือกวาดออกให้ได้มากที่สุด แล้วก็อัดปุ๋ยลงไปนะครับ เพราะว่าลูกไรไม่สามารถที่จะ สิ่งมีชีวิตไม่สามารถที่จะอยู่ในค่าที่มีแอมโมเนียสูงๆได้นะครับ เพราะว่า ปุ๋ยที่เราใส่ไปใหม่ๆเนี่ย มันจะเดือดมันจะร้อนแล้ว 2-3 วันเนี่ยลูกไรที่มีเป็นร้อยๆตัวเนี่ยก็จะตายไปเลย นะครับ ก็จะตายไปเลยโอเค สำหรับอันนี้วิธีแก้นะครับ ใครได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็ ลองทักมาพูดคุยกันครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องประกาศเล็กๆกับจิตรกรฟาร์ม สวัสดีครับ